ครับสวัสดีครับวันนี้ลุง <coughs> จะมาสุ่ม ผลปีศาจครั้งแรกของลุงเลยนะ ดูสิผลแรกจะเป็นอะไรอ้าว โดนแข้งตายไปแล้วครับ ยังไม่ทันได้สุ่มเลย เอาใหม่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 วิ่งเข้าไปใหม่ วิ่งเข้าไปให้โดนแข้งอีก แต่ไม่รู้เรื่องเลยนะโดนตัวอะไรโดนอะไรไปนะ อ่าลอง ลองดูเลยผลแรกของเต้คือผลอะไร เนี่ย แล้วมันมาดักตีอย่างเงี้ยถ้าตายแล้วจะไอ้นี่ไหมเนี่ยผลจะรวมไหม ฮะ ถ้าลุงตายผลจะหล่นไหมเนี่ย อ่าลองดูนะครับผลแรกจะได้อะไรครับ พับลองดูครับ อ้าวทำไมมันติดอย่างเงี้ยมันคุยบ่อยจังเลยอ่ะ ผลแรกของลุงคือผลแมกมาครับผม อ่ากินเลยครับแฟบเขาให้ อ่าทีนี้ ลุงก็หนีดีกว่าไป เราลองไป test นี่ดูลองไป test ดูว่าผลไอ้ผลแมกมามันใช้ทำอะไรได้เนาะเราไปกันดู ไม่เช่าเรือด้วยครับ ว่ายเอาเลยเออเออผลปีศาจลืมแต่ผลปีศาจแล้วตาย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  เช่าเรือก็ได้ โอเคลุงเช่าเรือก็ได้นะ เอทำไงจะหนีจากไอ้นี่วะ จะเข้ามาครับกันยังไงอะทีนี้ อ้าวเออไปแล้วไปแล้ว อ่าทีนี้ลองดูครับลองดูเราจะวิ่งไป เราจะลองไปเทสผลปีศาจกันดูว่าผลแมกมามันใช้งานจะยังไง เอ ผลดีในเกมนี้มีผลอะไรบ้าง ใครใครรู้ช่วยเม้นบอกลุงหน่อยลุงอยากรู้ว่าไอ้ผลดีๆผล เทพๆที่เขาใช้กันอะผลอะไร ลุงอยากลองใช้มั่งอยากลองดูนะว่ามันจะโหดแค่ไหนไอ้ ไอ้ผลอ่าติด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  ขับเรือไม่เป็น ลองดูนะครับโอ้โหแล้วมีผลปีศาจแล้วทีนี้ ว่ายน้ำก็ไม่ได้อย่างช้าเลยฮะ และไอ้ผลแมกมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีหรือยังไงอ่ะ รบกวนไม่มาบอกด้วยนะ ลุงก็อยากรู้เหมือนกันมันดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีลุงจะมาเปลี่ยนใหม่ เพราะมันสุ่มได้ทุกสองชั่วโมงลุงอ่านแล้ว อ่า แมกมา skill หนึ่ง แมกมาครับ skill สอง อย่าเลย อย่าชมภาษาอังกฤษเลย อายเขา อืม กด X อ้าว ทำไมยังไม่ได้อีกอะทีนี้ แล้วมันตียังไงทีนี้ X ก็ไม่ได้ ทั้งนั้นเปลี่ยนเป็นต่อยเอาแล้วกันทีนี้ และเจ็บด้วยนะเนี่ย อืม เอ๊ะ จะต้องไปเก็บยังไงอะ อ่า โอ้โห น่าจะนานนะ ลุงว่า อือหือ เหนื่อยพอควร เหนื่อยพอควรในการเก็บเรือผลผลปีศาจดูท่าทางแล้ว แต่ดีนะ แต่ดีนะเป็นการที่ว่า เป็นผลพารามิเซีย ใช่ไหม เป็นผลพารามิเซียมันเลยตีไม่โดนเราไม่งั้นนะ ลำบากเลยนั่นเนี่ย อะไรเขาใช้ยังไงผลแมกมาฟอร์ วิวสบายขึ้นหน่อยครับ เพราะไม่ต้องไปเสี่ยงกับการที่โดน มอนตีคืนนะฮะ เพราะเนื่องจากเป็นผล ใช่สายพารามีเซียไหม อ้าว แต่สิแต่สิ่งที่ลุงขำนะนี่ตรงนี้ พีทฟุตพีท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 ฟุตพีทพีท เอ่อผมเห็นลุงเห็นเขาขอมาตั้งแต่ วันแรกที่ลุงหัดเล่นแล้ว จนวันนี้เขายังเขายังพีทพีทอยู่เนี่ยไม่รู้เขาจะเอาอะไรของเขา นี่เขาทำงี้ อ่ามีทริคเล็กน้อยในการ up level skill up level ผลปีศาจ จริงๆไม่ใช่ trick หรอกแค่ๆเขารู้ทำได้อย่างนั้นแหละ อ่า อืม แล้วว่าก็ว่าเถอะ อ้าวกับข้าวครับกับข้าวกับข้าวก็มาครับ มา จริงๆลุงตอนลุงไปสุ่มนี่ลุงยังนึกว่า ลุงอยากได้ผลในนี่เลยนะมังกรของไคโดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีไหมแต่ถ้าได้มามันเท่น่าดูเลยนะลุงว่าเนี่ยอยากลองดูอยากลองดู แต่ต่อยมันมากเลยยังไงก็ต่อยมันอะ ตุ้ม แต่ดูแลวสะใจดีนะลุงลุงชอบแบบมันสะใจดีแล้วไปเกาะทำไมอะ มีผู้รู้เขาบอกมาให้อัพ นี้ อัพโจมตีอัพป้องกันแล้วก็อัพผลปีศาจเนี่ยเขาบอกมาอย่างเงี้ย ถ้าอัพสาม ถ้าอัพสามอันนี้จะเป็นเป็นค่าที่ เขาเรียกว่าที่ต้องใช้ที่เราต้องใช้เนาะ อ้าว กดผิด ลุงว่าเหมือนมันจะเหนื่อยสำหรับลุงนะเนี่ย แต่เราก็อยากมีผลปีศาจใช่ไหม อืม เดี๋ยวดูซิ skill ใหม่คืออะไร คืออะไรวะ แล้ว skill skill ใหม่มันใช้ยังไงอะทีนี้ แล้วมันก็ อ้าวแล้วเล็กกระลงเก่าอีกทีนี้ เขาใช้กันยังไงวะ skill ใหม่ งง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 ง แล้วก็ตบเข้าให้ อ๋อ อย่างนี้หรือเปล่านะที่เขาเรียกว่าตบบ้องหูเนี่ยอย่างเงี้ย โป๊ะเข้าให้สะใจ ไหนไหนไหน แมวดีกว่าไม่กวนใครหรอกไปหา quest ดีกว่าเอา ก่อนต่อก่อนต่อไปก็คือก่อนดีครับเราจะไปลองเก็บเวลดู ไหนลองไปเยี่ยมชมหน้า monster สิ monster หน้ามันเป็นยังไง สงสัยต้องหาเงินเช่าสปีดโบ๊ทแล้วนะเนี่ย เรือฟรีมันไปช้ามากเลย โอ้มีค่าหัวหนึ่งล้านด้วยนะเนี่ยนี่คือค่าหัวหนึ่งล้าน ลองดูสิ โหแข็งแรงแข็งมากแข็งมากกว่าจะตีตาย เลือดเยอะมาก แต่เราก็ไม่ย่อท้อเราก็ต่อยเข้าไปปักปักปักเข้าไปต่อยมันไปเข้าไปปักปักปักมันเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ปิดท้ายด้วย ถ้าตบบ้องหูเป้งเข้าให้สะใจ ก็สะใจแค่นี้เนาะ ตบบ้องหูไปหนึ่งที แสดงว่ารู้ต้องมานั่งเก็บเลเวล skill ของผลปีศาจอีกแล้วเนี่ย มีกอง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  กองสมบัติ เราเป็นโจรสลัดเราต้องล่ากองสมบัติมันมีอะไร ปั๊บโอ้ได้เงินสาม ได้เงินสามร้อย สะสมไว้สะสมไว้เอาไว้มาสุ่มผลปีศาจผลใหม่กัน เผื่อได้ผลดีๆนะ แล้วยังไม่รู้เลยนะผลอะไรดีเนี่ย <coughs> ใคร ใครรู้จักผลดีๆช่วยเม้นบอกลุงหน่อยนะลุงก็เพิ่งมาหัดเล่นอ่ะลุงก็ไม่รู้หรอก ตายไหมอ่ะไม่ตายอีก อืม จะตายไหมอ่ะ เสร็จแล้วก็มาตบทีละคู่ แต่ตายหนึ่งตัว แล้วเราก็ตบมันไปเรื่อยต่อยมันไปเรื่อยๆครับปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักเข้าไปปุ๊กปักปุ๊กปัก แต่พอได้ผมปีศาจมาแล้วก็เวลสบายขึ้นเยอะนะเราไม่ต้องถูก damage ของ ตัวมันมันเนี่ย ไม่งั้นนะ ป่านนี้เลือดลุงหมดแล้ว แต่ลุงก็เตรียมตัวตบบ้องหูมัน สองตัวซ้อน ปุกปัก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  ยังไงต่อยก็ยังมันอยู่ดีเนาะ ยังไงแล้วยังต่อยได้มันมาก อ่าไอตัวหนึ่งคู่กันมา ตบ คู่ไปเลย อ่าลุงก็ไปเก็บ quest ใหม่ แต่คลิปนี้มีไฮไลท์แล้วนะ ยังไม่ทันเลือกผลเลยโดนเขาฆ่าทิ้งซะแล้ว มีใครสงสารลุงไหมเนี่ย อ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับลุงเข้ามา test ผลปีศาจเฉยๆ เดี๋ยวลุงไปเก็บเวลก่อนเดี๋ยวจะมาโชว์ท่าใหม่ๆว่ามีท่าอะไรบ้างนะ เราค่อยมาเจอกันใหม่อีกที bye bye ครับทุกคน